สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรได้รับข้อความจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ชื่อว่าคุณฉรวยสุขคงนะคะ เขียนมาถามเพชรว่ามีวิธีอย่างไรที่ทำให้น้ำเข้าหูออกมาจากหู ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่เคยไปว่ายน้ำดำน้ำหรือว่าสระผมอาบน้ำแล้วมีน้ำเข้าหูแล้วไม่รู้จะแก้อย่างไรนะคะ ที่จะให้น้ำไหลออกจากหูได้นะคะ วันนี้เพชรมีวิธี สาม วิธีด้วยกันนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำเลย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมีน้ำเข้าหูอยู่ณตอนนี้นะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็ง่ายๆมากๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ เอียงศีรษะมาบริเวณหูข้างที่มีน้ำเข้านะคะ เสร็จแล้วก็ใช้นะคะฝ่ามือนะคะ เคาะเบาๆนะคะเคาะเบาๆนะคะ ตรงบริเวณบนหูบนกกหูหรือตรงบริเวณใกล้ๆกับขมับนะคะเคาะไปนะคะเบาๆนะคะ เป็นเวลานานจนกว่าน้ำนะคะจะไหลออกจากหูนะคะ สมมุติว่าตอนแรกรู้สึกดังกรึกกรึกกรึกยังไม่ออกก็ให้ทำซ้ำๆกันนะคะ หลายๆรอบนะคะ ใช้เวลานิดนึงเบาๆนะคะ จนกว่าน้ำนะคะจะไหลออกจากหูนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนอนตะแคงนะคะ เป็นเวลานานๆนะคะ ในหูข้างที่มีน้ำเข้านะคะ แล้วน้ำก็จะไหลออกนะคะจากหูนะคะ และวิธีที่สามนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะนะเอียงศีรษะลงไปแล้วก็นะคะดึงหู หนึ่ง สอง สามเงี้ยนะคะ ดึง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 นะคะ จนกว่าน้ำจะไหลออกจากหูนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ทำตามแล้วน้ำไม่สามารถออกจากหูได้ก็เพชรก็ขอแนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะมีวิธีการที่จะนะคะ เอาน้ำออกจากหูให้กับท่านผู้ชมนะคะ แล้วนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าน้ำเข้าหูอย่าใช้นะคะสำลีแคะหูหรือว่าดันนะคะ เข้าไปในหูนะคะ อาจจะทำให้ขี้หูที่ติดค้างอยู่นะคะ อุดตันหรือว่าที่น้ำเข้าทำให้ขี้หูเปียกแล้วก็อุดตันในหูก็จะทำให้เกิดอาการหูอื้อได้นะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็สามวิธีที่เพชรได้บอกไปนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะ แล้วเพชรก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มีอาการนะคะ น้ำเข้าหูที่นะคะ สร้างความรำคาญ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ทำตามก็ขอให้น้ำออกจากหูแล้วก็โล่งสบายนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เนี่ยค่ะมีคำถามหรือข้อติชม หรือว่าอยากจะให้เพชรทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่า อะไรที่เพชรสามารถทำได้ก็สามารถนะคะเขียนไว้ใต้คลิปฝากไว้เลย เดี๋ยวเพชรก็จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะตอบให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้เพชรขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ให้เพชรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ